สวัสดีค่ะ วันนี้ JK โนมาแนะนำที่ดินพร้อมบ้านนะคะ บ้านสภาพใหม่เลยนะคะ ทุกท่านเลือกใช้วัสดุอย่างดีค่ะ เจ้าของอยู่เอง ดูแลไว้อย่างดีเลยนะคะ อายุบ้านเพียงแค่ 1 ปีกว่าๆเท่านั้นค่ะทุกท่าน พร้อมร้านค้านะคะ สามารถประกอบกิจการค้าขายหน้าบ้านได้เลยนะคะทำเลดีค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางทางหลวงชนบท 4036 อยู่กลางชุมชน บ้านอยู่ตรงกลางระหว่างวัดเขาปิ่นทองกับโรงเรียนวัดเขาปิ่น มีทั้งระดับประถมและมัธยมเลยนะคะ สัญจรไปมาสะดวกสบายค่ะ อากาศก็ดีนะคะ ทุกท่านเย็นสบายเลยทีเดียวนะคะ มองเห็นวิวเขาปิ่นทอง เขาปากกว้าง พร้อมสวนหน้าบ้าน ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้มงคล มีสวนไม้ผลได้ผลผลิตเก็บกินได้แล้วนะคะ และมีบ่อปลาด้วยค่ะทุกท่าน พื้นที่ตรงนี้นะคะ มีเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 32 ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดง ทำเลดีมากเลยนะคะ ค้าขายได้ติดถนนใหญ่นะคะทุกท่าน ส่วนตัวบ้านนั้นนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ ด้วยรั้วลวดหนามนะคะ มีการปลูกหญ้าแฝกกันดินไหลด้วยนะคะทุกท่าน มีสวนหน้าบ้านปลูกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินสวนผสมกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไผ่ ต้นมะพร้าว ต้นฝรั่ง ลำไย ส้มโอ น้อยหน่า เชอรี่ กระท้อน มากมายเลยนะคะทุกท่าน นอกจากนี้ก็ยังมีต้น ราชพฤกษ์ ร่ำซำ ต้นหลิว ต้นปาล์ม ต้นพุดอีกนะคะ เยอะมากค่ะ บรรยายกันไม่หมดจริงๆนะคะทุกท่าน ซึ่งเจ้าของได้วางระบบแบบรดน้ำอัตโนมัติในสวนไว้ด้วยนะคะ เรียบร้อยสะดวกสบายค่ะทุกท่าน มีบ่อเลี้ยงปลาอยู่หลังบ้าน1สวน และคลองไส้ไก่รอบพื้นที่นะคะ มีปลาหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นชั้นเดียวยกพื้นนะคะ พร้อมกับโรงจอดรถข้างบ้าน1โรงจอดได้2คันเลยค่ะ มีลานซักล้างนะคะ อยู่ทั้งหลังบ้านนะคะ เลือกใช้วัสดุอย่างดีค่ะ โรงเสาเข็มทั้งหลังนะคะ เจ้าของคุมการก่อสร้างเองค่ะทุกท่านบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ตัวบ้านมีทั้งหมด 120 ตารางเมตรนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 190 ตารางเมตรค่ะ มีพื้นที่ระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงหลังบ้าน 70 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 2 ห้องน้ำ 1 ห้องเก็บของนะคะ มีของแถมนะคะ พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะทุกท่าน มีแอร์ 4 ตัว พัดลมติดผนัง 3 ตัว ผ้าม่านทั้งหลังนะคะ โซดาเบด 1 ชุด เตียงนอน 6 ฟุต ตู้เสื้อผ้า 2 ใบ เครื่องกรองน้ำอย่างดีนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น ตู้ติดผนังในครัว ถังน้ำ ถังกรองน้ำ และปั๊มน้ำนะคะทุกท่าน ราคาอยู่ที่ 3,200,000 บาทนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ปลอดภาระพร้อมโอนนะคะ ผู้ขายนะคะ ให้สูตรสำหรับการชงกาแฟเครื่องดื่ม สอนวิธีชงด้วยนะคะทุกท่านเพื่อจะเปิดกิจการหน้าบ้านกันได้เลยนะคะ พร้อมค่ะทุกท่านพร้อมอยู่ได้พร้อมสูตรนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินที่นี่นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ โทรคุยกับผู้ขายเจ้าของโดยตรงได้เลยค่ะทุกท่าน พร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 110 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอบต.ปากช่อง 2 กิโลเมตร ห่างจากสวนสัตว์เปิด เขาประทับช้าง 7 กิโลเมตรนะคะ สนใจเข้านัดชมพื้นที่จริงติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ JK โนราไปก่อน สวัสดีค่ะ